สวัสดีจ้า
คุณแม่สังวาล
ค่ะกับสวัสดีค่ะในสังวานค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่สังวาลคือเก่าเนาะป้าบุญเนาะ
ค่ะค่ะ
ได้ยินว่าแม่สังวาลนี่ฝันดี
ค่ะ
ฝันดีฝันว่าเขามาบอกเลขสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่คุณแม่
แม่น
บอกเป็นตัวเลย
อืมบอกเป็นโตเลย
แบบบ่ได้ตีได้แปลยากเลยเป็นเป็นคนมาแต่ไสมาจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่คุณแม่
อืม มันได้ยินแต่ในหูนี่ยังว่ามันได้ยินได้ยินเขาเว้าว่าบอกแล้วว่า
โอ้
อันฟังให้ดีเด้อเพิ่นว่าฟังให้ดีๆนะเพิ่นว่าเว้าเบิ่งตกเลยว่า มันก็บอกว่าหกศูนย์เก้ามันว่าเลขบนมันว่า เลขล่างน่ะหนึ่งหกมันว่า มันว่าเท่านี้ล่ะมันว่าเลขล่างหนึ่งหกมันว่ามันว่าโอ้ตัวว่าเอ๊ะอิหยังจะมาแบบบ่เคยอันนี้จักเทื่อเด้อเขาก็หูเมื่อลุกหนึ่งเขาเลยได้เขานอนบ่รับจักมิดยังว่าเฮานั่นปัดเสือกไปละเขามาบอกแบบ
โอ้ หกศูนย์เก้า
มันเป็นจังได เออหกศูนย์เก้า
บอกว่าบนเลย
บนมันว่า เลขสามโตนให้บนมันว่า เลขล่างสิบหกมันว่า มันบอกจังสี่เลยจักสิแม่นบ่แม่นแล้วด้วยเนาะเนี่ยมันว่าแนว
แค่แนวทางเนาะ
อืมก็บ่ฮู้นำละ
เป็น เป็นความฝัน
อืม
เป็นความฝันของป่าสังวานเองฝันบ่ยาวฝันสั้นๆ
อืม อืม ทันทันจังสี่ยังว่าหูมาแล้วก็มันเลยหนึ่งเขาเฮ็ดกับเขามาลงจังหันมาเช้านี้
ถ้าลูกหนึ่งเขานี่ก็สิประมาณตีสี่
สิแม่นนั่นล่ะเออ
เนาะ
ลุกไปเบิ่งนาฬิกาตีสี่ตัวละเบิดก็ลุกมาเลยไอ้หัวอิหยังจะมาเป็นจังซี่เฮาว่ามันแม่นอยู่บ่
ลูกมาเบิ่งเป็นตีสี่
เฮาก็ว่าเอ๊ะผีมาตัวกูเหรอเขาสั่งต่อจะได้สั่งต่อ
แต่ว่าบ่เห็นโตแม่นบ่
อยู่ได้ เฮ้อเฮ้อได้ยินแต่เสียง
เสียงผู้หญิงคือเสียงผู้ชาย
เออเสียงไม่ยิ่งเสียงไม่ยิ่ง
เป็นเสียงผู้หญิง
อืม มันบอกว่าฟังให้ดีนะมันบอกมันมันเออ
เว้าไทย
มันบอกไทยบอกจังสี่เราสั่นๆบอกเลขสามโตมันว่าบนมันว่าล่างก็สิบอกมันว่ามันเบาบนหกศูนย์เก้าล่างก็สิบหกเท่านี้ละมันว่าจำให้ดีมันว่ามันบอก
ค่ะ
อืมบอกจังสี่ไรเอ๊ะ
ก็เป็นเลขงามอยู่เลยเนาะ
อืมเขาว่ามันมาตัวกูอีกแล้ว มันมาตัวกูอีกแล้วพี่นี่เขาว่าเขาว่ากูเดียวเขา
ค่ะ
เจ้าเฒ่าเฮาหัวจะไปหาเสือแล้วนะเจ้าซื้อมานี่บ่เห็นถือ
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋แล้วเนาะ
เว้าเว้าเว้าสู่สามีฟัง
เออ
เพิ่นบ่อยากให้ซื้อ
เพิ่นบ่อยาก
เพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่เคยซื้อแม่นบ่
เออเพิ่นบ่เคยซื้อจักเทื่อ
เพิ่นก็ได้เว้ากันไว้เลย
เออเออบ่เคยถือจักเทื่อเจ้านี่เพิ่นว่าคันว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาให้เลขก็บ่อยากก็บ่ซื้อเพิ่นว่าคันตัวเขาให้
ก็บ่แน่เดะเนาะ
ค่ะ
อาจสิออก
ข้อยเขียนไว้เฮาเขียนไว้อยู่ในหกสิบนั่นหกสิบเก้าสิบเฮาเขียนไว้วางวิกสิมามื้อหนึงหั่นเฮาก็บ่ซื้อเอ้า
อื ม
มันมาออกแม่นอหลีเองหามึง
แม่นอีหลี้แม่นคักเนาะ
โอ ยแม่นอีหลีเองอืมแม่นอีหลีแม่นอีอันตัวเก่านี่ล่ะตัวเก่านี่
ค่ะ แต่ว่าเป็นผีผู้หญิง
อืม เออผีแม่หญิงยักบ่ทันเฒ่าได้คนงามไหน
คักๆละล่ะเนาะผีผู้หญิง เห็นโต
มาหาเฮาเออเห็นฮอตโตเห็นอยู่บ่งามงามตัวก่อนตัวก่อน
แต่ว่างวด
แต่ว่าตัวนี้บ่เห็น
งวดนี้บ่เห็นโต
แต่ว่าเสียงผู้เก่า
งวดก่อนนี่เป็นผี
เสียง
เป็นโตเออเออ
ผู้หญิงผู้งาม
ผู้งามงามผมผมเพียงนี่
มาบอกเก้าศูนย์หกศูนย์
เออมาบอกอันเลขอันหกศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เฮาก็
ค่ะ
เฮาก็บ่ซื้อเอาได้หามเซย
แต่ว่าเขียนไว้อยู่
เขียนไว้อยู่บ่เอา
บ่ซื้อ
ย่ำวันที่สิบหกเขาเขาไปหาอีแหม่มเขาบ่เอามันมันออกเราศูนย์หกอะไรโอ้ยหามเอ้ยเขาชี้ได้ขนาดเท่าเดียวนี่อันต้องมาบอกต้องมาคืนนี่ก็ต้องเก่าแหละแต่ว่าเห็นโตได้ยินแต่เสียง
เสียงคือผู้เสียงผู้เก่านี่
เสียงไม่ยิ่งเสียงผู้เก่า เสียงผู้เก่าเลย
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้สาม
เพิ่นให้ทั้งทั้งเหล็กบนทั้งเหล็กล่าง
ค่ะ เพิ่นให้สามโตเนาะ
เพิ่นให้ เพิ่นให้ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ไว้ทางไหนบางไหนก็หูเมื่อก่อนเอาไว้อีกหยังแปลกมา
ให้สามโตให้สองโต
ได้ยินแบบชัดเจนเลยเดะนี่เนาะคุณ
ตัวกูอีก เออ นี่แบบชัดเจน
ค่ะ
แม่เนาะ
เลยได้
แต่ว่าเป็นเลขสองหางเนาะ
อืม
ค่ะ
ให้สามโตซึ่งสองโต
เป็นอย่างไรเราไว้นอกหูเนาะ
ก็บ่แน่เดะเนาะคุณแม่สังวาลเนาะหกกับเก้านี่ตัวเดียวกัน
อืมอืม อืม
กันไว้เก้าหนึ่งนำก็ดีเดะเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืมเออ
กะตั้งแต่ผาดน่ะแบบ
อืม
ค่ะ
แบบว่า
อืม
หกนี่บ่กินขึ้นเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
อืมแม่นนักเรียนเป็นสิบเก่าก็ไปได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องหันหัวเนาะคุณแม่เนาะ
สิบหกสิบเก่าเออก็บ่แน่แหละวะ
งวดที่ผ่านมานั่นเก้าหลายอยู่แต่ว่าบ่มีผู้กินขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
เนาะ
เพราะว่า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เฮาก็ลองมึงเก่าเก่าแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เฮาเขียน
ค่ะ
อันเพิ่นว่าน่ะ
อืมค่ะ
เอาไปมาเฮาก็บ่ซื้อเฮาว่ามันหลายโตมันหลายหลุมเนาะสามหลุม
ค่ะ
เขียนหัวมันดอกเฮาว่าบ่ซื้อหัวมันดอกบ่ซื้อเฮาว่า
ค่ะ
อืม
แล้วไปมาเราออกศูนย์หกอู้เขาที่ได้เท่าเดียวนี่แล้วเว้ยเขาไปเบิ่งคือเฮาอู้ก็เขียนใบหามเด้อก็บ่ซื้อเฮาว่า
แต่ว่าอย่าลืมเด้องวดนี้เนาะ
ค่ะ
อืมอย่าลืมนะบัดเทื่อมันให้อีกเฮาว่าบัด
ค่ะ
ค่ะ
เทื่อเพิ่นให้อีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิว่าให้เลขก็สิชัวร์บ่ซื้อ
เฮาก็ เอาใบ เอาไว้ในจักใบเนาะ
อืมลองมึงเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเลขงามปินหัวขึ้นก็เป็นเก้าศูนย์เก้าก็ได้เนาะ
ศูนย์หกเก้าเพิ่นน่ะเพิ่นว่า อืม อืม อืมศูนย์หกเก้า
ค่ะ
เพิ่นว่าก็เลขล่างก็สิบหกเพิ่นว่า
ถ้า ถ้าปินหัวขึ้น
โอ้ได้ยินกับหูคือจังคนเว้านี่ได้เว้ยเอ้ยยังว่าเฮากับหมู่หูว่าเสียงเสียงใหญ่ผู้เก่าล่ะบอกเฮาว่า
ค่ะ
คนเก่า แต่ว่าตัวนี้มันบ่เห็นหน้าตัวนี้ได้ยินแต่เสียงตัวก่อนน่ะหน้ามาสะมาเว้าเลยมาคุยกันเลยตัวก่อน
แต่คุณแม่นี่คิดว่าเป็นผู้เดียวกัน เพราะว่าเสียงนี่แบบเก่า
ผู้เดียวกันเสียงเดียวกันแบบเก่าเลย
ค่ะ
เสียงผู้เก่าผู้เก่านั่นล่ะเฮาว่าสิมาตัวอีกบ่เขาตัวบ่รู้ว่าทำไมก็ได้
ก็บ่แน่เนาะซื้อไว้เนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่า
ค่ะแต่ว่าป่าสังวานนี่ก็บ่ค่อยฝันเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกคอยฟันเหรอเจ้าว่า
ถ้าออกมาแล้วสามตัวแตกนี่เสียดายเดะเนาะคุณแม่เนาะ
อืมแม่น
ก็อย่าลืมเก้าศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ ปินหัวขึ้น
เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ตอนนี้ละ
บ่ได้ตีได้แปลยากเป็นโตเลย ค่ะ ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันเนาะคุณแม่สังวาลเนาะ ขอบคุณค่
จ้า
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่สังวาลเนาะ หกศูนย์เก้าหนึ่งหก ค่ะ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูค่ะ บอกเลข สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะ หกศูนย์เก้าหนึ่งหก ค่ะ เป็นเสียงของผีผู้หญิงคุณแม่ว่าซึ่งงวดก่อนก็ได้ยินแบบนี้ล่ะค่ะ มาบอกเลขคุณแม่ หกศูนย์ศูนย์หก เนาะ บอกตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เป็นผู้หญิงมาบอกว่าสั่นรอบนี้ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตว่าสั่นมาอีกรอบสองเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณแม่สังวาลเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอฝากช่องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ
เจ็ดแก้วเดียวเจ็ดแก้ว ปับ งาน ทันปับกันเนาะ
ถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
เออก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ